สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ ที่ดินติดถนนเชียงรายเทิง อยู่ที่ บ้านทรายงามนะฮะ ตำบล ดอยลาน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นที่ดินพื้นที่สามงานหกสิบหกตารางวานะฮะลูกค้า เอกสารโฉนดเป็นครุฑแดงนะฮะสองใบนะฮะ เอกสารโฉนดเป็นครุฑแดงสองใบ ด้านหน้าแปลงก็ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะฮะ ติดถนนอยู่สองด้านนะฮะลูกค้า แปลงนี้ติดถนนอยู่สองด้านเลย ลักษณะก็จะเป็นที่เนินนะฮะ ลักษณะเป็นที่เนิน สูงกว่าระดับถนนนะฮะลูกค้านะ ถ้ามาจากตัวเมืองเชียงรายก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ แปลงนี้เลยนะฮะ ด้านหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะฮะ ยี่สิบห้า เมตร ส่วนด้านซ้ายนะฮะ มีความลึกอยู่ที่ แปดสิบหก เมตรนะฮะ ด้านขวานะฮะ ติดกำแพงอยู่เพื่อนบ้านนะฮะ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบหก เมตรเหมือนกันนะฮะลูกค้า ติดถนนสองด้านเลยนะฮะ เข้าซอยที่หกนะฮะ ติดกับซอยที่หก ทางเข้าทางเดียวกับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามเลยนะลูกค้านะ ด้านหน้าแปลงก็ไม่มีเสาไฟฟ้ากีดขวางนะลูกค้านะ เพราะว่าเสาไฟฟ้าจะอยู่ มุมแปลงนะฮะ เป็นพื้นที่ส่วนของสาธารณะนะฮะ อาจจะได้ที่งอกที่ติดถนนตรงนี้นะฮะ บางส่วนนะ เพราะว่า แนวที่ฝั่งเสาไฟฟ้าก็ยังเป็นแนวสาธารณะอยู่นะลูกค้านะ จากเซ็นทรัลเชียงรายหรือว่าจากตัวเมืองเชียงรายนะลูกค้าเข้ามาเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะฮะ เดินทางโดยใช้ถนน หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เชียงรายเทิงนะฮะ และก็ไปสนามบิน สามสิบห้า กิโลเมตรนะฮะ ถนนด้านข้างของแปลงที่ดินนะฮะ ก็จะเป็นถนนทางด้านทิศเหนือนะลูกค้านะ ทิศเหนือ มีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเลยนะ อ่า รูปทรง รูปลักษณะแปลงก็ตามนี้เลยนะลูกค้านะ ตามที่เราแนบไว้ให้เลยนะฮะ ถนนตรงนี้ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะลูกค้า น้ำประปาไฟฟ้านะฮะ อยู่ด้านหน้าแปลงเลยนะ อยู่ใจกลางชุมชนนะ แปลงนี้สามารถ ค้าขายได้นะ เป็นที่อยู่อาศัยได้แล้วก็ทำการค้าขายได้นะฮะ กมยี่สิบเจ็ดนะฮะ จากตัวเมืองเชียงราย หน้าแปลงหันไปทางทิศตะวันตกนะฮะ ทิศตะวันตก ติดกับซอยที่หกนะฮะ ด้านที่ติดกับถนนสาธารณะทางด้านทิศเหนือนะลูกค้านะ ถนนกว้างมากเลยนะฮะ ถนนกว้างมากรถสวนกันได้ดีเลยนะฮะ ดูจากแนวรถยนต์นะฮะที่ผมจอดไว้ ภายในแปลงก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะลูกค้า พื้นที่ว่างเปล่ายังไม่ได้ปลูกอะไรมากมายนะฮะ เห็นมีต้นลำไยเล็กๆอยู่สองต้นนะฮะ ด้านหน้านะ ถนนหนทางนะลูกค้าเส้นนี้ผู้คนสัญจรพลุกพล่านมากนะฮะสามารถทำ กิจการนะค้าขายได้นะฮะ อยู่อาศัยได้ค้าขายได้เดินทางสะดวกสบายนะฮะใกล้เซเว่นจำบอนเพียงแค่ หนึ่งกิโลเมตรเองนะฮะหนึ่งกิโลเมตร นี่ฮะภายในแปลง ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเลยนะฮะไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเป็นที่สูงกว่าระดับถนนนะฮะ สูงกว่าระดับถนนเรียบร้อย ด้านหลังรู้สึกว่าจะปลูกข้าวโพดไว้เล็กน้อยนะลูกค้านะเหมือนทำสวนไว้นะฮะ เอกสารโฉนดเป็นครุฑแดงเลยนะฮะด้านข้างก็จะมีไฟทางของเทศบาลนะฮะ ส่องสว่างทั้งคืนเลยนะฮะ ก็เหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยและก็ค้าขายได้นะฮะ แปลงนี้มี แนวเขตค่อนข้างที่จะชัดเจนนะลูกค้านะแนวเขตที่จะค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวด้านขวาของแปลงก็จะติด เพื่อนบ้านนะฮะมีกำแพง ถาวรนะฮะมีกำแพงถาวรหนึ่งด้าน ด้านหลังก็ทำเพิ่มอีกนิดหน่อยนะฮะเป็นรั้ว รั้วไม้นะลูกค้านะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นะฮะ แนวด้านหลังได้กำแพงบางส่วนนะฮะยาวเข้ามานะฮะ หมุดโฉนดก็จะอยู่บนหัวกำแพงเลยลูกค้า และแนวนี้ก็จะเป็นรั้วนะฮะ รั้วไม้โบราณนะ อ่าโซนด้านหลังนี่ปลูกข้าวโพดไว้นิดหน่อยนะฮะ ก็เจ้าของก็ตั้งราคาขายไว้ที่หนึ่งล้านสามแสนบาทนะลูกค้า มาคุยกันได้นะฮะหนึ่งล้านสามแสนบาท สามงานนะฮะหกสิบหกตารางวานะฮะก็เกือบเกือบไร่นะลูกค้านะ แนวโฉนดค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะ นะฮะ อ่ายึดตามแนวรั้วนะฮะเป็นหลักเลยนะลูกค้า นี่ฮะนี่ก็จะเป็นรั้ว ด้านหลัง เป็นแนวยาวเลยนะฮะลูกค้านะ ตัดขายบางส่วนยังได้เลยนะฮะตัดขายด้านหลังนี่นะฮะพื้นที่ จัดล็อกแบ่งขายได้นะฮะเล็กๆเนี่ย ทำเป็นล็อกได้ประมาณสามล็อกสี่ล็อกเลยนะลูกค้า ก็ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะฮะหรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ